พามาดูงานหน้างานเจ๊อ้อย ลูกพี่ซันเบิร์ดแกมาขุดนี่แหละ รอเลยพี่ทำฝุ่นลาย แต่ดินแบบจุกๆด้วยไม่รู้ย้ายบ่อหรือยังนะเดี๋ยวไปถามลูกพี่สมพรแกดู สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์หน้างานเจ๊อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกพี่แกก่อน พื้นที่ใกล้ๆเข้ามา อยากถามลูกพี่สมพรก่อนว่าย้ายบ่อหรือยัง ย้ายบ่อแล้วบ่ลูกพี่ ย้ายบ่อแล้วบ่
ฮะ
ย้ายบ่อแล้วบ่
ของเก่าล่ะ
ของเก่าติเอาดินคือดินคือบ่คือเก่า
เอาดินผมคือถามป้าไว้เด้
กระทางว่าดินมันซุ่มกวนบ่
มาแล้วมันได้
อืม ที่เดิมบ่อเดิมเนาะเนาะ แต่ดินแต่ดินสวยกว่าเก่าอยู่ สมพรแกว่าบ่อเก่าแหละแต่ขยับมาดินมันเป็นดินทรายใช่ป่ะนี่มันบ่อที่แรกมันเป็นหินเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้นะพี่น้องนะ แต่นี่นี่มันดินมันไม่เหมือนกันเลย อันนี้ดินมันชุ่มๆอยู่ อันนี้ดินมันแห้ง เบานะลูกพี่มามันฝุ่นตลบเลยนะ พี่ก็ประมาณสักสามไร่มั้งพี่น้องแปลงนี้ไม่รู้แกถมยังไงถมบ่อด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวพามาดู อ่าอันนี้ก็ลื้อออกมั้งนี่ อ้าวไอ้ล้อโตก็มาอยู่นี่ดิ ล้อโตก็มาอยู่นี่เด้อ เบาหน่อยลูกพี่ฝุ่นตลบเลยมัน เบาหน่อย นี่แค่อันนี้ชั้นแรกมั้งพี่น้องต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งโอ้ ฝุ่นเลยลูกพี่ ดูย้อนแสงหรือเปล่านะพี่น้องนะไม่รู้ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ไม่รู้รถอยู่ไหนเด้อ มันย้อนแสงผมเขายืนย้อนแสง ผมพามาดูบ่อแกผมบ่อด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดินหน้าหน่อยลูกพี่ เออ ไปไม่เปิดไป มีเทง่ายๆเด้อ เจ้า มิซู สีเขียวก็อยู่นี่เด้อ โอ้บ่อนี่มีบ่อนี่มีปลา ไม่เคยเขามาล้วงหาปลาไหลทีมั้งนี่นี่เห็นรอยมาล้วงอยู่รถแมคโครมาด้วยไม่รู้ อันนี้ก็จะถมบ่ น่าจะถมนะ น่าจะมีปลาไหลอยู่ นี่ก็จะ แอล ซี เจ็ดนะ เจ็ดศูนย์แปด เดี๋ยวจะมิซู มิซูแก ไม่เห็นวิ่งไปไหนไปอยู่นี่ป่ะนึกว่าไปวิ่งที่ไหน มาดูพี่ เทเลย กี่คันไม่รู้นะยังไม่นับนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะรอนับอีกทีอันนี้คัน นี่พี่สมพรแล้วก็ล้อโตแล้วก็ โตฟูโซ่ โอ้ดินสวยเว้ย เดี๋ยวจะไปหาบ่ออยู่ใส่ท่าจะ เมื่อวานไปถ่าย รถแมคโครได้รอวันนี้คงไม่ได้รอนะรถวิ่งท่าทางจะเยอะหลายคัน ลงไปออกไปหาเสียพุงสักคันเด้อเสียพุงแกต้องการรถอยู่ ต้องขึ้นอีกชั้นนึงนะพี่น้องนะมันจะต้องขึ้นอีกชั้นนึงนู่นระดับเก่ามันอยู่นู่นดังตรงนู้น เห็นวิ่งอยู่นี่หลายวันแล้วเด้อสามสี่วันแล้ว อันนี้ไม่รู้ใครขับนะไม่รู้ ผมไม่ใช่รถป๋าไหมหรือรถป๋าไหมไง ใส่ท่อโหดๆมาด้วย เหยียบเบาๆก็ดังเลย เอาหลักทิ้งเลยบุรุษพี่ ไม่เอาหลักไว้บุรุษพี่ เรื่องเป็นแปลงเดียวยาวไปโน่นนะพี่น้องนะถึงข้างหน้านี่เปล่าไม่รู้ตรงแปลงตรงนู้นแปลงเดียวกัน ข้างหลัง ทำรีสอร์ทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเยอะนะ เดี๋ยวรอรู้นะนี่รถวิ่งอยู่กี่คัน ตอนนี้ร้อนมากเลยเข้าร่มก่อน อ้าว เจ้ามังกรก็มาอยู่นี่ป่ะเจ้ามังกร อันนี้มาจากทีมงานป๋าพรนะ เจ้ามังกรก็มาอยู่นี่เหมือนกัน มาไกลแท้ไปได้ทุกทีมงานเลย รอหน่อยลูกพี่มาอยู่นี่กี่วันแล้วเจ้าน่ะ เจ้ามังกร ปกติเคยวิ่งร่วมกับ อยู่กับสาวจีนนะแต่วันนี้มาร่วมกับ สาวผู้บ่าวจีนเหมือนกันแต่เป็นผู้บ่าวจีนของ คุณเจ๊อ้อยทีมงานเจ๊อ้อย มาลูกพี่เทอัดกองเลย ดีลูกพี่อีก อ่า จับเราตัวก่อนบ่เอามุมไหนเจ้า หาเหลี่ยมดีๆก่อนแกว่า เนี่ยต้องหันหน้าสู้หน่อย มาเลยลูกพี่ตรงไหนเลือกเลยที่ที่เยอะแยะ สองไร่สามไร่เลือกที่เที่ยวเลย รถไถต้องทำงานไปอยู่โน่นเลย เดี๋ยวเข้ามาตัดกองทีหลัง เดินหน้าหน่อยลูกพี่ฝาท้ายไม่เปิด ว่า ใจดินเหมาเหมานะเป็นงานเหมานะแปลงนี้ ต้องถอยมาสามวันนะมั้งลูกพี่แกนเนี่ย เอานะลูกพี่มากี่วันแล้วไม่ได้ถามเราไม่ต้องถามกันความฝุ่นตลบ มาไหม คันนี้คันที่สี่นะ มาสี่คันเห็นสี่คันแล้ว มาแล้วคันที่ห้าเนี่ย อ่าคันนี้ก็มาอยู่นี่ด้วยกันเลยเจ้า เอ็กซี เก้า เจ ร้อยเจ็ดห้าเหมือนกัน ฝาท้ายทำไมมันใหญ่มาเต็มถนนเหมือนกันเลยลูกพี่ ทีมงานป๋าพรมาสองคันเลยคันนี้ก็มา อันนี้เมื่อก่อนก็วิ่งอยู่กับป๋าพร วันนี้มาตรงนี้ก่อนมาระดมช่วยเจ๊อ้อยก่อน เดี๋ยวแต่ต้องการรถเยอะ เพราะงานไปนี่เยอะเยอะเด้อ โน่นตรงบ่อโน่นอีกลูกหนึ่งตรงไหนก็ต้องถมเหมือนกัน ดินอีกเยอะ แปลงนี้นะ ดินเป็นสองพันเที่ยวนะมั้ง มาเด้อนะพี่ แต่ดินสวยนะ <coughs> เดี๋ยวตามไปดูที่แมคโคร จบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดู ถ้าไม่ติดธุระอย่างอื่นเด้อ แกไม่เสร็จง่ายหรอกเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆตรงบ่อนะ บ่อจะซานนี่นั่นแหละจะซานนี่อยู่นั่นแหละ ไปแล้วห้าคันนะมันเห็นห้าคันแล้ว รถประมาณเจ็ดแปดคันนับได้มั้งประมาณนี้แหละ จะนับได้ห้าแล้ว ทำเบาแท้ลูกพี่ทำแรงๆดังแต่เสียงกับเจ้าแต่รถวิ่งเขาเบาๆนะแต่เสียงทำไมมันดังแท้ จะใส่ท่อปู้วะ นี่ ตอนนี้ไม่คัน มันยังอยู่นี่อยู่ด้วยตัวนี้ นี่ร้อยหกห้านะตอนนี้คันนี้ โอ้แดดร้อนจริงพี่น้อง คันที่หก เดี๋ยวตามไปดูกัน ไป ดินอย่างนี้ไม่ร่วงนะดินอย่างนี้อัดดินก็พอเต็มไปอยู่ ว่าจะเดินไปถาม เจ้าของที่เมื่อกี้เนี่ย มา ว่าถามว่าเจ็บบ่อนี้แกจะถมไหมใช่ไหมผมว่าก็น่าจะถมเลย ไม่ได้ถามแกดู แกดูนี่ ไอ้ตรงข้างหลังนี่เป็นซีเจเลยพี่น้องถนนติด ตอนนี้ก็ติดถนนอยู่นี่นี่ ตอนนี้แอร์เย็นไหมให้ไปด้วยหน่อย แล้วจะมีแอร์ไหม มีกระพงกอไผ่นะแกฟันลงเตียนหมดแล้วนี่ อ่ะ คันที่เจ็ดเด้อ รถจะประมาณแปดคันหรือเก้าคันเนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปดูที่บ่อมีกี่คันกันเนี่ย พี่หอยแกคงไม่ได้พักหรอก ไม่ใช่บังฝุ่นนะพี่น้องทำให้ฝุ่นไอ้ตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมานี่ดูพี่ เข้าไหน หน้ารอๆอันนี้สองสิบนะพี่น้อง เมกา น่าจะเป็นเครื่อง จี โอ แปด ไม่ใช่ จี โอ เจ็ดหรอก เทไหนลูกพี่ ตักข้างบนเอาไปเทข้างล่างก่อนบ่ เลยจะเลือกตรงไหนก็มาเลือกกันเลย เริ่มแคบเริ่มกลับตัวไม่ได้แล้วเลยฝั่งโน้นต้องกลับข้างบน ฝุ่นๆหน่อยจะวิ่งไกลหน่อยนะ วิ่งข้ามสองไฟแดง วิ่งข้ามถนนใหญ่นะ ถ้าเกิดไม่ข้ามไฟแดงในรถแมคโครนี่ต้องเดินไปรอรถแมคโครด้วย อืม มาลูกพี่ เราหน่อย จวดจวดแบบไงกรุ๊ปเลย ใช้ดินอีกเยอะพี่น้องอีกสักสองบ่อ เอาไงลูกพี่ทำไมจะมาหมุนติ้วๆอยู่นี่ อืม อืม มาอีกคัน อันนี้ก็ไม่กล้าสองสิบเหมือนกันด้วยคันนี้นะ นี่ก็เจ๊อ้อยมานานของคันนี้นะมีงานที่ไหนก็ไป ขอบคุณพ่อแม่ ไม่รู้ลูกพี่แกชื่ออะไรนะไม่ได้ถามสักที โอ้ดินตอนนี้เป็นก้อนใหญ่แต่ฝุ่นเยอะเลยลูกพี่ เอาไหนลูกพี่เจ้าข้างล่างเหมือนกันบ่ ยาวไปเลย เอาแบบนี้ระวังกองดีๆนะลูกพี่นะต่อกองทุกวันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแกว่าไม่ต้องโอ้ยเราถอยไปเลย คันที่เจ็ดมั้งคันนี้มั้ง เหลืออีกคันไหม งานเจ็ดมันต้องมีล็อกกี้คันนึงล็อกกี้หัวเขียวอีกคันนึงตามที่นับนับดู สำหรับคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จบเลยลูกพี่